บางครั้งระยะทางไม่ได้ไกลเท่าความคิดถึง สำหรับอะตอม เด็กต่างจังหวัดที่เพิ่งย้ายมาเรียนในกรุงเทพ ความคิดถึงบ้านในบางครั้งมากับรสชาติอาหารที่ไม่มีวันลืม และในที่สุดก็ได้เจอรสชาติที่คุ้นเคย รสชาติที่ทำให้เธอนึกถึงบ้านอย่างแท้จริง กลิ่นไก่ย่างที่หอมกรุ่น รสส้มตำที่เข้มข้น ทุกคำเต็มไปด้วยความคุ้นเคย และไม่ใช่แค่รสชาติที่ใช่ แต่ยังมั่นใจได้ว่าทุกจานที่เรากิน ถูกคัดสรรวัตถุดิบอย่างมีคุณภาพ เพราะนิตยาไก่ย่างยังเป็นร้านที่ได้มาตรฐานจากThaiSELECT เครื่องหมายรับรองจากองค์กรระดับประเทศ
นี่เห็นเป็นหยังคือบ่เข้ามาวะมึง ยืนอีหยังอยู่หั้น
ทำมาเป็นพูดตอนเจอกันครั้งแรกอะแกก็ยังยิ้มอย่างนั้นไม่ใช่หรอเนาะ
จริงเว้ย
อยู่แล้วตัวเชิดทำไมอะคะชวนปะชวนไหม
เอาแม่เอาดิเอาดิ
เธอมาจากไหนอะ
ข่อยมาแต่
อยากกินอะไรอะ
สุขใจทุกครั้งที่ได้ทาน อาหารไทยต้องThaiSELECT